เฮ้ยมึงโอ้โหมึงไม่นี่เลยเว้ยมันลำโพงมันมีลำโพงป่ะ
มี
ไหนลำโพงอ่ะ
900กับ 3,000 จะซื้ออันไหน
เอาแสงสุดอะไหนอะฮาดูซื้อป่ะ
3,000 เนี่ย 3,000 อะ ticket เลย 3,000 โอนพร้อมเพย์
แต่เราต้องแต่งเพลงก่อนว่ะเราต้องแต่งเพลงกันนะหาไอ้นี่เอาเพลงไหนดีส่วนมากเขาเอาเพลงแบบว่าที่มีอยู่แล้วแล้วก็มาแต่งอ่ะ เอาเพลงไหนดีวะ
ตอนนี้เลย Hotel Barbie Hotel Lobby Hotel Lobby
กูจำได้ว่าไอเพลงขอใจแรกเบอร์โทรเขาไปหาเสียงบ่อย
ท่านกำลังเข้าสู่บริการเลือกจูกหัวใจเลือกจูกฝากไว้บ้านเมืองฉิบหายไม่ปลอดภัยใจเก็บรักษา
เฮียละไม่มีนะเพลงแนวนั้นอ่ะ เนี่ยเซเว่นเนี่ยเหรอ
เออเนี่ยเซเว่นอีเลเว่นเนี่ยเนี่ยได้ละอู้เออ ไม่มึงอะไปไหนมึง
เมื่อกี้บอกเย็ดแม่
ฮัลโหลครับจ่าเมื่อกี้เขาด่าผมว่าเย็ดแม่ครับ
ไม่ใช่อะป้อมว่าป้อมคิดถึงแม่
ไม่ใช่ครับเขาบอก
ฮัลโหลพี่จุกลำโพงมันต้องไอ้นี่นะพี่ มันมาพร้อมแพ็คนะ
เอาซื้อแพ็คเหรอ
แพ็ครถฟาร์มที่พี่ลี่บอกอะใช่
ก็ 3,000 ไง 3,000 กับ 800จะเอาไหน
กูนึกว่าซื้อในร้านค้า
ไม่มีไอ้เหี้ยนายกกางเกงขาดเฮ้ยมึงเย็บขายนายกลอย
ไอ้เหี้ยเสียตังค์ไม่เอากูไม่มีตังค์ เอาไว้อีก มันมีกี่บาท
น้องปูดเลยนายกน้องปูดอะ
ไม่ 300 300 กับ 3,000 มันต่างกันยังไง
ก็ได้รถแพ็ครถโลไอ้เหี้ย
สามไม่300ไม่ได้มันได้ลำโพงเหรอ
เดี๋ยวผมดู
เมื่อกูคนละ100ไหม เพื่อชาติบ้านเมืองแล้วเว้ยคนละ100มึงกูมึง100ไอ้วิลลี่100ไอ้ฟีโน่100เอาไหม การลงทุนระยะนี้เมื่อเป็นระยะยาวนะบอกก่อนคนละ100
มันมีความเสี่ยงไหมครับถ้าลงทุนไป
ไม่เสี่ยงครับมีแค่ลำโพงเอาลำโพงเดียว แพ็ค300ไม่ได้เลย
เอ้ยอะไรพี่ลี่ทำ
เขาบอกว่า800
ก็800ไงห่านกันกูออก50
ผมบอก55
เอากูให้เต็มที่เลย30 บาทในบัญชีกูมีแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เขาโดนเน็ตไหมกูเมื่อกี้ด้วย
เนี่ย899เนี่ย899มัน900นะพี่ลี่มัน900นะ
งั้นรวมไปเท่าไหร่รวมไป100กว่าไปซื้อ sound pad แบบแท้ดีกว่า
เออไอ้มึงมี sound pad ไหมนีออน
ไม่มีไม่ได้ซื้อพี่ไม่ได้ซื้อ
กูมีฮะ sound pad อะ
ซื้อลำโพงแท้ไหม
แท้ครับ99 บาท แต่กูไม่เปิด
แล้วมึงมีทำที่อะไรมึงไม่เปิด
ลั่นด้วยพี่จุก sound pad
เพราะว่าเราประกาศเราแค่ใช้เสียงเราเองเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะเอาจริงอ่ะคือมันจะประกาศหาเสียงไม่ได้นะ
มันดังไม่พอใช่ไหมครับ
ใช่มันต้องใช้ sound pad กับลำโพง เท่านั้น
ไม่ก็เดี๋ยวนายกพี่ทำจังหวะไงพี่จุกแล้วก็ให้นีออนร้อง
อะไร
เพลงอะไรครับผมร้องเพลงอะไร
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งต้องตายเหงาถึงต้องเลือกเท่านั้น
พี่จุก
ความดีมีให้เห็นบอก ความดีมีให้เห็นบอก เราไม่กลับกอกเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง อันนี้ท่อนฮุกพอท่อนฮุกก่อนแต่ชื่อพรรคเราเข้าไปคิด โอเคไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงขอ2 นาที แป๊บนึงนะครับคนดูครับคุยธุระแป๊บนึง โอ้ยเหี้ยว่าแต่ธุระเหี้ยเรื่องไร้สาระเอามาว่าไง
ของพี่เลียมี
วันนี้วันดีเลือกจุกเลือกจุกเอาเป็นจุกเป็นนายกแจ่มใสพาใจสุขสันต์เลือกจุกกันเลือกไอ้จุกมาเป็นนายกเลือกจุกเลือกไอ้จุกแล้ว
มีคุ้นๆเหมือนเคยฟังติดหูนะนี่ติดหูนะ
ได้นะได้นะ
เอาเนี้ยเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้ ไม่น่าเชื่อเนาะว่าเราจะมาพ่อกัน ไม่ว่าคนจักมาจักล่านแต่คุณก็มาเลือกผม เพลงนี้ได้ไหม เป็นแนวแบบว่ารีมิกมาจากอีกเพลงหนึ่งอะไรเงี้ย
แต่คนเขาจะมันได้ติดหูนะเฮีย
ต้องเพลงอะไรมีหูเป็นเพลงอะไร
เมื่อกี้พี่รีบแบบไล่มาแล้วเพลงแบบเพลงเอาแบบปีใหม่มารีมิกนะ
ครับครับซี่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากครับซีอบอุ่นมาก
อันนี้ได้อยู่อันนี้อยู่ได้อยู่
เบอร์หนึ่งเลือกง่ายเบอร์สองเลือกยาก
มาเลือกเบอร์หนึ่งง่าย
เบอร์หนึ่งเลือกง่ายๆครับใจไม่มาก
ๆครับใจไม่อะไรอะ
อันนี้แค่แต่งแค่เกินแค่เกินไป
อันนี้ลองตัว test demo เบอร์หนึ่งเลือกได้
แล้วไงต่อ
แล้วก็ เบอร์สองเลือกยาก
เบอร์สองเลือกยากแล้วไงต่อ
เบอร์หนึ่งจุกมาก
ไม่เอาเพลงอะไรละเพลงนี้ดีกว่าเพลงนี้ดีกว่า
เลือกจุกเลือกได้นะเลือกได้นะครับโอ้โห
เพลงนี้ดีกว่า เพลงนี้ แบบเป็นแนวเพลงนี้เก่งกระเด้งเราจะเบ่งเรามาเด่งมาเด้งกับใครดีกว่าเพลงนี้ดีกว่าแต่ว่าเป็นทำนองนี้แต่ว่าเป็นเนื้อเพลง
ไหนลองร้องอ่ะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเด้ง เรามาเบ่งมาเบ่งเอ้ยเรามาเลือกเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเด้ง
มาเด้ง
เบอร์หนึ่งเด้ง เบอร์หนึ่งเด้ง อันนี้ไหมมีไหม
อะไรไม่เอาไม่เอา
เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์
เบอร์หนึ่งยึดเมืองสุรินทร์
จุกเมืองนครนายกใครอยากเห็นก็ต้องฟิน เลือกวันนี้เคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะไปบอกแม่ว่าหนูอยากเลือกจุกจริง
เฮ้ย
เฮ้ยๆ
นี่ได้นะ
ได้นะ
เบอร์ นายกเมืองไทม์ทาวน์เอ้ยนายกเมืองไทม์ทาวน์ จะบอกแม่ว่าหนูเอ้ยว่าหอมว่าเขาทำงานดีแบบนุ่มลิ้น หอมกลิ่นที่นุ่มลิ้นอยากเลือกแม่ แต่ไม่ได้
อยากเลือกจุกเลือกจุกจริงๆอยากเลือกจุกเลือกจุกจริง
ให้เขามาเลือกมึงมึงจะไปเลือกแม่ทำไม ไอ้เหี้ยมึงจะให้เขาไปเลือกแม่ทำไม
ๆจะบอกแม่บอกแม่
จะไปบอกแม่ให้เรียกว่าพี่จุกแล้วว่ารักพี่จุกจริงๆเออ ได้นะนี่ได้
พี่จุกทำงานดีนุ่มลิ้น
เออ ดีดีดี
แล้วเหี้ยอะไร
เออว่ะ
จะไปบอกแม่ว่าหนูอยากเลือกไปบอกแม่ว่าหนูอยากเลือก
เอ้ยเพลงนี้เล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 ยเอาเพลงนี้แหละ ไปจ้างเลยไปจ้างคนมีเพลงเลย ไปจ้างไอ้โปรดิวเซอร์จุงจิเลย ไปจ้างไอ้จุงจิเลยเอาเร็วเร็วเลย
พี่นี่ติดต่อเลยพี่นี่ติดต่อเลยพี่นี่ติดต่อเลย
วันนี้ เยลลี่เอ้ย
วันนี้เราไปเอาเนื้อกันนะ
เฮ้ย
ไปไหว้พระแหละก็ไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสัก2-3 วันเอ้พอดีว่ามี ไม้ใช้อ่ะ ไม้ใช้ไม้ใช้ ไม่ใช้
พี่เศร้าโดนตำรวจยิงได้ไงอ่ะ
เอาตำรวจมีปืนตำรวจก็ยิงเพ
โอ้แล้ว
ไม่ได้เทพแบบ
พี่เศร้านี่ได้ยินว่าไปด่าแมวเลย
ไม่ใช่อ่ะตำรวจมันอัปรีมันไม่ฟังอะไรเลยอ่ะเขาว่าเขาเก้าว่าผมเสพยานี่เนี่ยเขาก็เรียกตำรวจเขาก็บอกให้ผมจับผมไปตรวจชีแล้วทีนี้เขาจะให้หมอผู้ชายมาตรวจชีผมก็ไม่ยอมเลยเขาก็เรียกหมอผู้หญิงมาตรวจชีผมแล้วหมอผู้หญิงก็ตรวจชีผมแล้วก็บอกว่าให้เอามือตรงไว้ก่อนแล้วผมก็เอามือตรงชีไว้นะคะแล้วหมอก็ตรวจชีผม
นี่ไงนักร้องโคศกพักโคศกพัก
ได้ถูก
สมัครไหมโคศกพัก
นี่คนในพักคนในพักคนในพักเอาไว้ค่อยไปกระจายเสียงกระจายเสียงได้
โคศกพักไงโคศก
ไอ้ น้องดำไอ้น้องดำมืดอ่ะแต่ที่ถามบ้อมมานะ
อะไรนะ
ไอ้น้องดำมืดน้องมาจากไหน
ไม่ใช่เหมือนดีพี่เศร้ามันเล่าให้ฟังคือตอนนั้นผมไม่นั่นผีเขามันแหลนมาจากตรงโล
มาจาก
อะไรวะเนี่ย
แล้วผมเดี๋ยวฟังใครก่อนอ่ะตอนนี้ผมฟังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ผีเศร้าแหลนมาจาก
ไม่คือน้องเศร้าเรามาจากไหนอ่ะเขาถามนี่น้องเศร้ามาจากไหน
น้องมาจากกลดูอ่ะบีใช่
ก่อนดู
ใจอ่ะมีใจมูจักกับอู
ไอ้น้องเนี่ยสนใจเลือกสอซ้อแล้วเป็นนายกแต่เทศบาลหนึ่งแต่เทศทำท่าไหม
อ๋อใครจะเป็นสสนะครับใครจะสมัครนะครับ
ผมสอ
พี่ชายเหรอจะเป็นสส
ใจแล้ว
ชีวิตได้ไหมเนี่ย
พี่เศร้าดูตกใจอย่างแรงนี่พี่เขาเป็นซ้อๆนี่
แรงเลยหูจะแตกนี่
น้องรู้ไหมเดี๋ยวพี่ทำงานแบบร้อยจังหูแล้ว
ยิงรอยยิงยาวอ่ะรู้จักไหมยิงรอยยิงยาวอ่ะ มันยิงรอยแม่มาแจวแม่มาแจวไว้ใจของฉันยิงรอยมันยิงรอยมันยิงยาวแล้วไอ้น้องรักพี่
พี่เศร้าบอกก่อนเขายึดแล้วเขายึดแล้ว
อ๋อเยี่ยม เราจะพี่ชายชื่อว่าอะไรอ่ะ
คนนาคอนะ
ไม้น้องเป็นคนกรุงอ่ะกรุงเทพแบบ
กรุงเทพไหม
ใช่ครับน้องเป็นคน
เกิดที่ไหนกรุงเทพนี่เกิดที่ไหน
กรุงเทพ เกิดที่กรุงเทพเลยครับเกิดตั้งแต่กรุงเทพมาตั้งแต่กำเนิดเลย
เกิดที่กรุงเทพเลยไม่ก็โรงพยาบาลเลยมึงเกิดได้ไง
ใช่ครับเป็นคนกรุงเทพมาตั้งแต่กำเนิดอ่ะ
ท่านพี่ถ้าพี่ได้เป็นคนนายกประเทศทำเท่านี่นึ่งนะพี่จะให้เลิกกินแตงไก่ป้า ต้องให้เลิกกินแกงส้ม
ไอ้แกงส้มไม่เอาผม
แกงส้มกับแกงไก่ป้าไม่ให้กินเลยไปกินเจกินผักแทน
กินกัวกิ้งได้ไหมอ่ะ
กัวกินกับไม่กินมันเป็นเนื้อสัตว์
เอ้า
ให้ผมกินอะไรครับพี่
เนื้อสัตว์
ได้นายกจะให้กินแต่เจกินแต่เจ
กินเจเหรอ
กินเจเท่านั้น
กินเจเหล่านั้นเลยใช่ไหม
คนถามเท้าต้องกินพลักกินเจกิน
อ๋อ
ผักรีกินพลักกา
กินเจตามเจ้าของประเทศใช่ไหม
พี่เนี่ยเป็นคนบริหารไม่เกี่ยวกับกินเจกับของประเทศพี่เนี่ยเป็นคนพากิน
อ๋อคือพี่กินตามเจ้าของประเทศใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่พี่เป็นกินเองพี่พากันกินเองพี่เป็นคนบริหารประเทศ
เออ
รอเรือนะพี่เปานะ
ทำไมมันนักไปทาง
ไอ้ส่งบ้างนะพี่เบ้าไปทางส่งบ้างนะพี่เบ้า
คนใต้พี่คนใต้เลยแม่พี่อยู่ปัตตานีเนี่ย
แล้วพอพี่อะ
พี่บ้าคนที่ไหนนี่
ผมไปเอาพี่เป็นคนนราธิวาส ตั้งแต่เด็กแล้วพี่อยู่นราธิวาสตั้งแต่เด็กแล้ว
นาราธิวาสแล้ว
นราธิวาส
แล้วมันก็อยู่ไม่สุขใช่ไหมมันแบบทะเลาะวิวาทกันทุกที่ใช่ไหม
ไม่ใช่ก็อยู่ได้ก็อยู่ตามทะเลพี่อยู่แถวเกาะใหญ่นี่
เกาะใหญ่
เกาะใหญ่เกาะใหญ่
ไม้แล้วพี่สายหูฟังอะไรอ่ะ
ฟังไงมันเป็นสาวเบ้าฟัง
สาวเบ้า
บริหารประเทศ
สาวเบ้าสาวเบ้า
สาวเบ้าอ่ะ
สาวเบ้าแอร์พอร์ตหรือเปล่าสาวเบ้า
พี่ฟังสาวเบ้า
อยู่ได้ละพี่สาวเบ้าวัน
เอากับไปที่จุกใบกับฟังกันเลยกันแอร์พอพี่ฟังสาวเบ้าเนาะ
โอ้แต่นอกเมืองแรกที่บอกพี่จมูกโด่งมากเลยนะนี่
ธรรมดา
โด่งไม่พอบานด้วยเนี่ยบานด้วยเนี่ยไม่โด่งอย่างเดียวเนี่ย
จมูกนี่จมูกอะไร
บานบานบานเบอร์
แอร์พอร์ตอะไรพวกนี้แล้วไม่เลี้ยงแล้วซาเบ้า
ไม่ใช่
อะไรวะเนี่ย
เราเป็นคนมาจากจังหวัดไหน
เฮ้ย
ไอ้ท้ายว่าพี่เป็นคนจังหวัดไหน
บ่มเดาไม่ออกเลยอะถ้าบอกเลยพี่คิด
จมูกตะกี้เป็นคนจังหวัดไหนตายมา
ยโสคนยโส
เอ้าไอ้นี่รู้ได้ไงไอ้นี่รู้ได้ไง
มันไม่มีดังอ่ะ
ผมเดาครับผมเดาครับ
ไม่มี
คนยโสอะไรพูดภาษานี้ว่าคนยโสอะไรเนี่ย
ไม่มีดังได้ไง
ไม่คนยาโซ่เป็นคนยาโซ่นี่
แล้วเป็นคนที่ไหน
ดังเบลเลอร์
เป็นคนยาโซ่
คนยโสพูดยังไง
พูดอย่างนี้เลย
แรงอย่างนี้เหรอคนยโสแรงอย่างนี้เหรอ
ไปเราไปตอนนี้เราเจอกันพี่น้องกับคนใต้คนใต้เรียก
ไม่มึงจะสมัครไว้เนี่ยพักมึงเนี่ย
สมัครนี่เนี่ยไปเจอคน
แต่งเพลงเนี่ยเอาแต่งเพลงให้คนใต้หน่อยเอา
พักอะไรพักอะไรพักอะไร
เย็นมียศเมืองสุรินทร์
ใครอยากเห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเปิ้ลนุ่มรินเอาต่อดีต่อที่
ไม่น้องบ้าพี่จะแต่งพี่ไม่ได้จะร้องเพลงเต็มเพลงแต่พี่จะแต่งเป็นเพลงพักกี้
พี่จะ
เพลง
อันนี้คือชื่อแรกใช่ไหม
ใช่
ท่อนแรกใช่ไหม
ใช่จะเป็นเอาเป็นแบบว่ารีมิกแบบว่าให้เขา
รีมิกรีมิกรีมิก
รีมิกว่าเป็นเพลงหาเสียง
อ๋อ
ใช่ต้องเบอร์หนึ่งยึดเมืองถามเทา
น้องไม่รู้ว่ามันเป็นพันนี่ไง
นะ
น้องแต่งให้พี่ได้ไหมน้องแต่งให้พี่ได้ไหม
ได้พี่ฟังไหม
เบอร์หนึ่งก่อนนะขึ้นต้นเบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่ง
เอาพี่ฟังก่อนน้องนะ ยามเจ้าตดเสียงไม่มียิ่งสงสัยกินจากไหนลอยมาพาสับสนกินขนาดนี้ขี้เถิดนะค่าเกินทนอย่าปล่อยตนไว้นาน
เฮียเขาเดินไป
ไอ้น้องไปไหนอะน้องน้องไปไหนเอ้ย
อ้วนอ้วนหาพักไปได้ที่อ่ะ
อ้วนพากูเกาก่อน
เฮ้ยแล้วนายกกูไปไหนดินายก
กูไปหาเสียงแล้วกูไปหาเสียงก่อน
อ้าวหาเสียงไอ้นีออนอยู่ไหนดิ
น้องไปด้วยที่อ่ะ
รถมันเต็มรถมันเต็มลงเลยรถมันเต็มลงไปลงไป
มันอุ้มได้มันอุ้มได้
ก็จะกูจะไปตามคนกูไปเยอะ
ก็ได้แล้วพี่
จะ
เป็นนายกเมืองไหนนะครับ
เมืองนี้แหละเมืองนี้แหละเลือกไหมเลือกไหม
เลือก
อะไรเบอร์หนึ่งไงเบอร์
หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะชัดเจนนะ
เดี๋ยวนึงชัดเจนอยู่แล้ว โอ้ปวดหูว่ะไอ้เหี้ย